กานต์ ชนนิกานต์ สุพิทยาพร นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ‘แพรว กีราณา หยู่ทอง’ รองอันดับ สอง นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการรอบตัดสินในงาน The fourth Junior Idol World สองพันยี่สิบห้า ค่ำคืนวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นค่ำคืนที่สวยงามมาก ๆ สำหรับเวที Junior Idol World สองพันยี่สิบห้า เวทีเยาวชนนานาชาติที่รวมพลคนเก่ง ไม่ว่าจะร้องเล่นเต้นแสดง โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากคนดังที่รันทุกวงการ ร่วมเป็นคณะกรรมการรอบตัดสินในงาน The โฟร์ธ Junior Idol World สองพันยี่สิบห้า ค่ำคืนวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นำทีมคุณวรางคณา อุเทนสุต Founder Junior Idol World CITY President นางสาวไทยนนทบุรี และคุณสิริปียา สิริสว่างวัฒน์ Founder Junior Idol World เป็นผู้จัดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นสำหรับ Junior Idol World ของเราเนาะปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่ แล้วค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกๆ ปีค่ะ เพราะว่าเด็กๆที่มาจากทุกๆประเทศก็คือเก่งกันมากๆเลยค่ะ ปีนี้ก็อยากจะโชว์ความเป็นไทยอะค่ะในแบบประเทศไทยของเราก็เลยทำโชว์ขึ้นมาให้มีความเป็นไทยค่ะ คือกรรมการก็เน้นความเป็นแบบเด็ก gen ใหม่เนาะเขาจะได้มีความเข้าใจในแบบวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆเยาวชนด้วย แล้วก็ถือว่าน้องทั้งสองคนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับการตัดสินนะคะ ก็จะวัดในเรื่องของอ่าบุคลิกภาพนะคะแล้วก็ทัศนคติโดยที่รอบสุดท้ายก็จะมีการตอบคำถามเหมือนเวทีผู้ใหญ่เลย เราก็จะมารอดูกันว่าศักยภาพของน้องๆในวันนี้เนาะมีทัศนคติยังไงบ้างการแสดงความคิดเห็นนะคะ ในมุมมองของเอ่อ international แล้วก็เน้นความเป็น global ค่ะ
ต้องบอกว่าหนักใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นน้องๆตะกี้ที่มาสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหแต่ละคนคือสวยเป๊ะมาก เหมือนเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ของตัวเอง ก็รู้สึกว่าเราคงจะต้องใช้ความหนักใจนี่แหละเป็นความเครียดของกรรมการต่อไปแล้วค่ะ ก็อยากให้น้องทุกคนเป็นตัวของตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนมีสติแล้วก็สมาธิเยอะๆ อาจจะตื่นเต้นบ้าง หรือว่าอาจจะแบบมีเวทีมีแสงสีเสียงเข้ามา แต่สิ่งที่จะทำให้คณะกรรมการเห็นเสน่ห์คือการเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยากเป็นคนอื่น เป็นตัวของตัวเองแล้วก็สมวัยค่ะ คือมันก็จะแสดงความเขาเรียกว่าเสน่ห์ดึงดูดกรรมการเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หนักใจให้เป็นของกรรมการค่ะ ให้น้องๆได้ทำให้เต็มที่ก็พอค่ะ
เหมือนพี่การค่ะก็แนะนำว่าให้ทุกคนพยายามเป็นตัวของตัวเองนะคะทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามั่นใจที่สุดมันก็จะออกมาดีเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะด้วยการที่เราทำงานในวงการนี้มานะคะ เรารู้เลยว่าเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจในการที่จะประกวด เพราะฉะนั้นปล่อยให้หน้าที่ตรงนี้เป็นของท่านคณะกรรมการทุกท่านในการตัดสินละกันค่ะ อาจจะมีคะแนนหลังบ้านอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าเรามีการเก็บตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ ห้า วันนะคะค่ะ ก็จะมีคะแนนตรงนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
จริงๆวันนี้น้องๆหลายๆคนนะครับที่มาจากหลายๆประเทศก็ดูมีความสามารถแบบพกมาเต็มที่นะพี่เก๋เนาะ ก็อยากให้น้องๆปล่อยของให้เต็มที่เลยครับ วันนี้อยากให้แบบรู้สึกว่าสนุกกับสิ่งที่ทำและมาจะทำออกมาเต็มที่ครับ
มีโอกาสได้มาร่วมงาน Junior Idol World ตั้งแต่ปีแรกนะครับ ก็เห็นพัฒนาการของเวที แล้วก็ผู้เข้าประกวดมาตลอดก็เหมือนกันครับกับทุกๆคนนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ผู้เข้าประกวดจากหลากหลายประเทศนะครับ ที่มาเข้าร่วมประกวดแล้วก็ ถ้าได้รับตำแหน่งไปแล้วนะครับ ก็ทำหน้าที่นะครับในการเป็นตัวแทนของเวทีนะครับในการส่งเสริมแล้วก็ประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับ Junior Idol World ต่อไปด้วย
ก็ติดตามได้ทางเอ่อ Facebook นะคะ Junior Idol World Official ค่ะ หรือว่าเอ่อทาง Instagram ค่ะ Junior Idol World เอ่อ Pageant ค่ะ